สวัสดีครับพวกเราทีม จากมหาวิทยาลัยรามคำแหงช่วยเป็นแรงเชียร์และเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ โอเค
ทีมต่อไปนะคะของมหาวิทยาลัยค่ะได้แก่มหาวิทยาลัยรามคำแหง The Rock ค่ะทีมนี้นี่ปีนี้นี่ ผิดหูผิดตาเลยล่ะค่ะเก่งผิดหูผิดตานะคะท่านผู้ชม ว่าใช้ได้นะคะในการเปิดตัว โอ้โห เยี่ยมจริงนะคะ ผิดหูผิดตาจริงๆทีมนี้ ถ้าสักครู่ที่น้องเขาโยนไปแล้วไปตรงหน้าท้องนั่นได้นะคะแต่หลังนี่เราห้ามนะคะเพราะว่าจะอันตรายกับกระดูกสันหลังนะคะ เห็นไหมคะดูเวลาเราดูกีฬาเชียร์ลีดดิ้งเนี่ยนะคะถ้าเราดูประเภทมัธยมเราก็ได้ความรู้สึกหนึ่งนะคะมาดูมหาวิทยาลัยก็อีกแบบหนึ่งนะคะความแข็งแรงของนักกีฬาไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้น คนที่ คิดท่าเต้นนะคิดท่าในการประกอบท่าเนี่ยนะคะต้องเข้าใจนักกีฬานะคะ จังหวะดีมากค่ะ ใช้ได้ทีเดียวค่ะ
Yo, I like that.
โอ้น่าเสียดายนะคะพลาดไปนิดนึงค่ะ เดี๋ยวนี้เวลาการหักคะแนนเนี่ยนะคะทางด้านเทคนิคเวลาที่พลาดเนี่ยเราหักเป็นรายบุคคลนะคะเพราะฉะนั้นอย่างเมื่อสักครู่เนี่ยการที่ไม่ขึ้น3หรือ4คนเนี่ยก็จะหักเป็นบุคคล ถ้าคนละ3คะแนนถ้าเจอก็ไป3คนก็15คะแนนแล้วค่ะ ไม่ทราบว่ารีบไปหรือเปล่านะคะ ใช้ได้ค่ะ The Rock น่าเสียดายนะคะช่วงหลังๆไม่ทราบว่าน้องเหนื่อยกันหรือเปล่า สวยมากค่ะ ช่วงนี้โยนแล้วก็ลงมานี่ ใช้ได้ทีเดียวค่ะ สวย